สวัสดีครับผมอ่านเชิดพงศ์เจ้าของแฟนเพจอ่านเชิดพงศ์
สวัสดีครับผมเอเทนเจ้าของแฟนเพจเอเทนอนนท์
ครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงในเรื่องที่สำคัญมากๆที่
เรื่องที่คนพูดถึงบ่อยมากว่า
ถูกต้อง
ทำไมคนที่สำเร็จถึงสำเร็จอยู่ตลอดเวลาแต่ทำไมคนที่ไม่สำเร็จเนี่ย ทำไมมันถึงไม่สำเร็จอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน
ใช่วันนี้เราจะมาคุยกันว่าเป็นเหตุผลอะไร
อืม
นะครับทีนี้
คือคนน่ะคือเอาหลักๆเลยคือคนมักจะเข้าใจผิดอะเรื่องของแบบว่าเฮ้ย ที่เราทำอะไรไม่สำเร็จหรือว่าคนที่ทำอะไรสำเร็จเนี่ยมันเป็นแบบว่าเพราะเขาเก่งหรือเปล่า หรือว่าแบบเพราะว่า ดวง
ดวง
<laughs> เป็นเรื่องของดวงหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือ
หรือก็ เกิดมาแบบเนี้ย
อืม
เกิดมากูเป็นคนล้มเหลวเกิดมาล้มเหลวในชีวิตอ่ะ
ใช่ใช่ แล้วก็หลักๆก็คือแบบว่าประมาณว่าถ้าเกิดแบบพอมันทำไม่ได้หนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งไปเรื่อยๆมันก็เริ่มแบบเริ่มโทษตัวเองว่าให้กูไม่ใช่แนวนี้หรือเปล่าหรือว่าแบบหรือว่าโชคชะตากูกำหนดมาเป็นอย่างนี้ก็กลายเป็นงั้นไปนะครับเดี๋ยววันนี้เรามีเคล็ดลับเคล็ดลับที่จะมาบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องของความเก่งนะเว้ยไม่ใช่เรื่องของดวงนะเว้ย
ใช่ ถูกต้อง
แต่มันมีเทคนิคแล้วมันมีเคล็ดลับ
มันเป็นเรื่องของอะไร
ใช่
แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกัน
ให้พี่อันบอกดีกว่าเรื่องของ
เนี่ยอันเนี้ยนะครับจริงๆเนี่ยโมเดลของที่ทำไมคนสำเร็จทำอะไรก็สำเร็จหรือทำไมคนไม่สำเร็จทำอะไรก็ไม่สำเร็จเนี่ย
อืม อืม
ที่จริงเนี่ยมันคือหลักการนี้เลยมันคือ the tornado cycle
อืมนี่คือหลักการใหม่ของโลกนะต้องบอกก่อน
นะครับ ถูกต้อง นี่คือหลักการคือนะครับคือจริงๆก็ไม่ใช่หลักการแบบใหม่เอี่ยมหรอกแต่ว่าเรามากรุ๊ปให้มันดูง่ายๆ
ใช่ อืม
นะครับมันคืออะไรนะครับลองลงหัวใจนะครับผมจะอธิบายให้ฟัง สมมติเราเริ่มต้นที่เรามีความเชื่อลองคิดเดี๋ยวเอาหลักการไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวตัวอย่างเราจะอธิบายให้ลึกๆอย่างเช่นสมมุติว่าคุณลองคิดดูเราเริ่มต้นจากความเชื่อก่อน
อืม อืม อืม
สมมติถ้าคุณเชื่ออย่างเต็มคุณเชื่ออย่างเต็มที่อะว่าคุณจะทำได้อะว่าคุณทำสิ่งนี้ได้พอคุณเชื่อปุ๊บ
อืม
ลูปต่อไปคุณก็จะลงมือทำ
ใช่
คุณจะลงมือทำในขณะที่แบบคุณมีความเชื่อคุณเชื่อมั่นเต็มที่ 100% อ่ะ
ใช่ คุณก็ จะทำเต็มร้อยอ่ะเพราะถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้
ใช่ ใช่แล้วพอทำเต็มร้อยคุณคิดว่าผลจะเป็นยังไง
อืม อืมมันก็เต็มที่อ่ะผลมันก็ออกมาก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอ่ะเออพออยู่ในเกณฑ์ที่ดีปุ๊บมันก็
ถูก
เนี่ยที่ไซเคิลของเราที่ให้ดูเนี่ยก็คือมันจะ
ใช่ มันก็จะต่อเนื่องสมมุติว่าพอผลมันดีปุ๊บ
อืม
จากที่ตอนแรกคุณเชื่ออยู่แล้วนะพอผลมันดีปุ๊บคุณก็เฮ้ยจริงว่ะ
อืม
เฮ้ยกูก็ทำได้นี่ว่ะ
ใช่
เสร็จปุ๊บพอคุณเริ่มมีความเชื่อมากขึ้นคุณก็จะลงมือทำมากขึ้นถูกไหมพอคุณทำด้วยความที่คุณเชื่อมากขึ้นน่ะไอ้ผลลัพธ์คุณก็เพิ่มขึ้นอีกพอคุณเพิ่มมากขึ้นคุณก็เชื่อมากขึ้นอีกมันก็จะเป็นไซเคิลแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยเป็นการว่าเฮ้ยทำไมคนที่สำเร็จเนี่ยเขาเลยสำเร็จต่อไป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 เรื่อยๆ
ใช่ ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
อืม
กลับกันถ้าคุณลองมองในภาพกลับกันนะครับคนที่ไม่เชื่อ
มีความเชื่อดีกว่าคนที่มีความเชื่อว่าแบบกูทำไม่ได้อะ
กูทำไม่ได้หรอกความเชื่อด้านล่างความเชื่อว่าเขาทำไม่ได้เนี่ย
<laughs> เชื่อว่าทำไม่ได้ปุ๊บ โอเคมันก็จะทำแบบเฮ้ยอารมณ์มันครึ่งครึ่งกลางๆอะทำหรือว่าต้องทำแบบขอไปที
แบบ
พอทำแบบขอไปทีปุ๊บมันก็
คือผลน่ะ
ไม่เต็มที่อ่ะ
แล้วคุณคิดว่าผลจะเป็นยังไงสมมติคนที่บอกเฮ้ย กูจะเขียนได้เหรอวะ
หรือว่ากูจะพูดได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบจะต้องออกไปพูดแบบพอรู้ว่าเฮ้ยกูไม่น่าจะทำได้เลยอะไรเงี้ยคนใกล้ตัวคนเก่งกว่ากูยังทำไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
กูจะพูดได้เหรอวะ เออ
ก็ออกไปแต่ว่าต้องทำพอทำแบบขอไปทีปุ๊บผลมันก็จะแบบคือไปด้วยความที่รู้สึกว่า
ใช่
ไม่ได้แน่เลยว่ะไม่เจ๋งแน่เลยว่ะ
อ่าใช่ใช่
มันก็จะทำแบบขอไปทีพอไปสมมติไปขึ้นงานพูดอะไรปุ๊บก็
เออ
แปลก fail พอ fail เสร็จปุ๊บมันก็จะเริ่มแบบ ตก
เออ
มันจะเริ่มตกต่ำตกต่ำลงมาเรื่อยๆปุ๊บพอจะทำอะไรใหม่ๆขึ้นมา
เป็นไง
พอจะทำอะไรใหม่ๆขึ้นมาปุ๊บปัญหาก็คือคุณก็จะเริ่มคิดถึงแบบคราวที่แล้วคุณยังทำไม่ได้เลย
อืม
มันก็จะเริ่มวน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 ลงไปลงไปลงไป
ที่ไทยก็จะดาวอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
อืม
นะพอผลลัพธ์ห่วยคุณก็เริ่มไม่เชื่อในมั่นในตัวเองละ
อืม ใช่คราวนี้แบบทำอะไรก็ไม่สำเร็จไง
คุณก็ลงมือทำแบบที่คุณไม่เชื่อ คุณก็ยังห่วยอีกก็เหมือนกับก็ไปไซเคิลก็ต่ำลงไปเรื่อย
ใช่ ตอนนี้คุณก็จะเริ่มแบบ ปลูกฝังความเชื่อเข้าไปในตัวเองว่าเฮ้ย ที่เราทำอะไรไม่ค่อยได้เพราะว่า
ๆกูไม่เป็นคนล้มเหลว
กูไม่เก่ง
เออ
พอแม่งพานหนักเข้าไปหนักเข้าไปเรื่อยๆปุ๊บหรือว่า ดวงกู <laughs> ดวงกูถูกกำหนดให้มันเป็นอย่างนี้
ใช่ ใช่
เนี่ยบางคนก็จะคิดแบบนี้จริงๆนะครับขึ้นมาปุ๊บ
ใช่ถูกต้อง
แล้วก็ อย่างเงี้ยคือวงจรที่ว่าเนี่ยคือมันจะมีเรื่องของ เนี่ยคุณลงไปลงไปเรื่อยๆคราวนี้กลุ่มเพื่อนคุณอะ กลุ่มเพื่อนคุณก็จะแบบมันก็จะเนี่ยมันเป็นแบบพายุใช่ไหม
อืมอืมอืม
มันก็จะดูดคราวนี้มันจะดูดคนล้มเหลวเข้ามาใกล้ตัวคุณก็จะอยู่ในกลุ่มคนล้มเหลว
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องเหมือนพายุอ่ะก็จะดูดเข้ามาหมดเลยอ่ะ
อืม
ใครที่แบบว่าคนข้างหลังก็ดูดเข้ามา
อืม
ใช่ไหมมันก็ดูดเข้ามา
ใช่ แต่ว่ากลับกันถ้าคุณอยู่ในฝั่งเนี้ย
นี่เหมือนกัน มันก็จะดูดคนเก่งๆเข้ามา
อืม
คนดูดคนเก่งเข้ามา
ใช่
มันก็จะยิ่งทำให้ไอเนี่ยแม่งก็พายุก็แรงขึ้นไปอีก
ใช่
พูดง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นไอเนี้ยคือเป็น cycle ถ้าคุณจะสังเกตดูจริงๆอ่ะอันเนี้ยมันคือ cycle ถ้าพูดตรงๆนะมันคือ cycle ของศักยภาพเลยนะ
ใช่
ถูกไหมคือหรือความสามารถของคุณน่ะที่จริงความสามารถของคุณมันเกิดจาก ความเชื่อ
ใช่
ที่บอกความเชื่อคุณเชื่อว่าคุณทำได้
ใช่
ศักยภาพคุณทำได้คุณเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมันมีไม่จำกัดขึ้น unlimited
ใช่ เพราะฉะนั้นหลักๆคือถ้าความเชื่อนี่คือแบบอันดับแรกเลยนี่คือสิ่งสำคัญที่สุด
อืมอืม
อืม แล้วก็
เพราะฉะนั้น key ที่จะสรุปที่จะบอกทุกคนตอนนี้คือว่า ข่าวร้ายก่อนเอาข่าวร้ายก่อนก็คือว่า
อืม
อันเนี้ยเป็น cycle อะที่ทุกคนจะต้องอยู่กับมัน
อืม
คือมันจะไม่อยู่กับที่อะ มันจะไม่หมุนขึ้น
อืม
มันก็หมุนลง
ใช่
เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยอยากให้คุณลองสำรวจตัวเองดูว่า
คุณอยู่ใน <laughs>
คุณอยู่ขาไหน
คุณอยู่ในขาขึ้นหรือขาลงของชีวิตอืม
เออ ใช่
อืม
แล้วถ้าอยู่ในขาลงอะ ถ้าอยู่ในขาขึ้นอยู่แล้วดีคุณก็คีปต่อไปคุณก็คีปต่อไปนะครับคุณก็หมุนให้แรงขึ้นแล้วคุณก็ดึงดูดคนดีๆเข้ามาเพื่อที่จะเสริมให้มันแรงขึ้นเรื่อยๆแต่ทีนี้ถ้าคุณอยู่ในขาล่างอ่ะ
ก็ ใช่ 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 ขาลงอ่ะพูดง่าย
อยู่ในขาลงอ่ะไม่คนขาลงเลยทีนี้จะทำยังไงให้มันขยับขึ้นมา
อืม
ทำไงครับ
อืม ดูมันจะมีหลักๆนะครับก็คือมี3เทคนิคเดี๋ยวให้พี่อ่านเขียนดีกว่า
หลักๆถ้าคุณจะ skip จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะหลักๆมี3เทคนิคจริงๆเป็นหลักที่เราพูดไปเมื่อกี้แหละแต่เราสรุปมาหลัก3เทคนิคข้อแรก
อืม ใช่
บอกแล้วเริ่มต้นที่ความเชื่อเพราะฉะนั้นข้อแรกคุณต้องเพิ่มความเชื่อ
ใช่ คุณต้องเชื่อ พูดง่ายคุณต้องเชื่อถ้าคุณไม่เชื่อคุณจะทำอะไรอย่างที่บอกคือเรื่องการเพราะฉะนั้นแต่จะทำยังไงให้อยู่ดีๆคุณเชื่อเลยอันดับแรกเลยคุณต้องเพิ่มความเชื่อ
ถูกต้องเพิ่มยังไงอย่างเช่น
อืม
self talk
ใช่ self talk
นะคุณก็พูดกับตัวเองเข้าไปว่าเฮ้ยฉันทำได้ฉันทำได้ฉันทำได้สองที่สำคัญที่สุดเลยคือการหาหลักฐาน
ใช่ ใช่
อย่างเช่นเมื่อกี้ที่เราจะพูด
เออก็ หลักๆง่ายๆนะผมพูดเรื่องตัวเองก็ได้ story เอาง่ายๆคือตอนนั้นที่บอกว่าผมอายุประมาณ20
ได้
21เนี่ยผมตั้งเป้าหมาย1ล้านเนี่ย
อืม อืมอืม
อันดับแรกเลยผมตั้งเลยว่าผมจะต้องมี1ล้านบาทแน่นอนณวัยนั้นไม่มันเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อมันทำไม่ได้อยู่แล้ว
ตอนนั้นคุณอยู่ในหลุมนี้อยู่
ใช่ตอนนั้นน่ะคือถ้าย้อนกลับไปนะ <laughs> ชีวิตแบบตอนเด็กเรียนไม่เก่งพอเรียนไม่เก่งปุ๊บใช่ไหมความเชื่อมันก็เก่งเราก็คิดว่าเราเรียนไม่เก่งปุ๊บ
เออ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 
ครูให้ทำงานอะไรปุ๊บเราก็เฮ้ยแม่งเหมือนทำไม่ได้ครึ่งกลางคนที่เก่งกว่าเราแม่งแบบก็ยังทำแบบไม่ค่อยได้ยังสอบไม่ค่อยจะได้เลยเราก็เชื่อว่าเราจะสอบไม่ได้อย่างนั้นจริง
อืม อืม โอเค
เราก็เลยบอกไม่อ่านหนังสือครึ่งครึ่งกลางๆแล้วก็ทำไปปุ๊บ
อ่าเออเอออ่านไปก็ทำไม่ได้
ใช่แล้วก็วนวนวนมาเกรดเฉลี่ยก็ต่ำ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 ลงไปเรื่อยๆ
อืมอืม
แล้วมันก็เข้าสู่ลูปแบบเฮ้ย แย่ว่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วแบบเฮ้ยกูแม่งไม่เอาดีอะไรกับเรื่องเรียนเอาอะไรดีกับชีวิตไม่ได้เลยแล้ว
เออเออ
พอจะทำงานก็ไปเนี่ยคือมันจะตกลูปอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้มันก็ดึงดูดในกลุ่มเพื่อนที่แบบว่าเนี่ยอยู่ในลูปแบบเนี้ย
อ่านะเออ
กลุ่มคนที่แบบว่าทำไม่ได้เหมือนกันนะมันก็ดึงกันไปดึงกันไปก็อยู่ในลูปนี้
เออเออถูกต้องเออ
แต่จนเรามารู้เคล็ดลับไอ้ตัวเนี้ย
อืม
ว่าเฮ้ยจริงๆมันมีลูปขึ้นลูปลงนะ
อืม
ถ้าคุณยังทำอยู่เนี้ยมันจะอยู่ในวงจรที่ลงไปเรื่อยๆตอนนั้นพอผมรู้ข้อนี้พอผมรู้เทคนิคข้อนี้ผมตั้ง1ล้านบาทความเชื่อสร้างยังไงความเชื่อสร้างได้ด้วยกันที่ผมบอกว่า
ถูกต้องอืม
self talk
อืม
พอ self talk เนี่ยสมองเป็นอะไรที่มีเหตุผลนะครับเมื่อเรา self talk กับมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบฉันมีรายได้1ล้านบาทต่อปีฉันขับรถอันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
พอทำอย่างเงี้ยสมองมันจะถามคุณว่าเฮ้ยแล้วปัจจุบันมันมีเหรอคุณโกหกนี่หว่าอะไรเงี้ย
อืมเออเออ
แล้วคุณโกหกทำไงมันจะสั่งให้คุณไปหาหลักฐานมาดิไปหาหลักฐานที่เขาทำได้ผมก็เริ่มไปเจอหลักฐานคนที่ทำรายได้ตรงเนี้ยรายได้ล้านหนึ่งเต็มไปหมดเลยสักพักก็เริ่มเจอคนที่มันจริตใกล้ๆเราเจอคนที่เฮ้ยอายุน้อยกว่ากูอีกแม่ง18
เออ อืม อืม
19แม่งทำล้านได้ละ
อืมอืม
แล้วจนมาเหมือนกันแล้วก็มีแบบอุปสรรคชีวิตเหมือนกันคือชีวิตล้มเหลวมาเหมือนกันอ่ะแต่อยู่ดีมันสปริงทำได้ปุ๊บเฮ้ยกูเจอแล้ว
เออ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 
กูเจอหลักฐานแล้วแม่ง วันนั้นคุณจะคิดเลยนะว่าเฮ้ยแม่งเมื่อกี้ขาลงนี่แหละนะ
เออ
คือแบบแม่งเก่งกับกูมึงยังทำไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเราไปคิดแต่อันนี้คิดกลับกันแม่งห่วยกับกูแม่งยังทำได้เลยแล้วทำไมกูจะทำไม่ได้
อืม ไม่ทำนะ
เนี่ยเป็นเหตุผลที่ผมสามารถทำเงินล้านได้เพราะตรงเนี้ยมันเริ่มที่ความเชื่อปุ๊บเรา
อืม
self talk
อืม
Self talk ปุ๊บเชื่อปุ๊บสั่งให้มันไปหาหลักฐานพอคุณเจอหลักฐานเนี่ยตอนนี้คุณจะเริ่มเชื่อสุดหัวใจพอเชื่อปุ๊บมันจะสั่งอันดับแรกเลยคือมันจะสั่งให้คุณทำได้ละสมองจะบอกทำได้แล้วนี่หลักฐานมีแล้วนี่แล้วตอนนั้นคุณจะมั่นใจไงห่วยกว่าเรายังทำได้แล้วคุณจะขึ้นไปสู่อย่างนี้
อืม อืม แล้วคุณจะทำแบบนี้คุณจะทำแบบนี้คุณทำได้แบบนี้แล้วผมก็จะได้แบบนี้
ใช่ ใช่แล้ว
นะครับ
มันจะเข้าสู่ลูปเนี่ยพอตอนหลังเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยพอผมมีเทคนิคที่ดีไงอย่างเราสองคนเนี่ยมีเทคนิคที่แบบเปลี่ยนชีวิตคนเปลี่ยนชีวิตเราเองด้วยอ่ะพูดง่ายๆเพราะว่าเปลี่ยนมันสามารถคุณเอาไปใช้แล้วเปลี่ยนชีวิตคนเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีเรื่องทักษะการถ่ายทอดเราจะต้องเขียนเป็นเว้ยเราจะต้องพูดเป็น
อ่า อืมถูกต้องถูกต้อง อืม อืม อืม
เพราะคนเก่งๆมากมายที่ถ่ายทอดไม่ได้
ใช่
เพราะฉะนั้นเรามีเทคนิคที่มันเปลี่ยนชีวิตได้เนี่ยเราต้องการจะเอาเทคนิคตรงเนี้ย
อืม
มาเปลี่ยนชีวิตคนเพราะฉะนั้นคุณต้องมาเขียนได้
อืมอืม อืม
ผมก็เลยต้องสร้างเพจ
อ่าซึ่งตอนแรกพวกเราก็สร้างไม่เป็น
<laughs> จะสร้าง ถูกต้อง
อ่า
มาสร้างเพจสังคมแห่งความเป็นไปได้เนี่ยเพราะฉะนั้นทักษะเรื่องการเขียนมันต้องมี
ใช่
พอถึงตอนนั้นมันจะอยู่ลูปตรงเนี้ยแบบเฮ้ยทำตอนนั้นผมได้ผลแล้ว
อืม
คือคราวนี้พอผมจะทำสร้างเพจแบบโหมันเป็นไปไม่ได้เลยผมก็จะกลับไปนึกถึงว่าเฮ้ยตอนล้านหนึ่งเนี่ยแม่งก็โคตรเป็นไปไม่ได้เลย
เออเออ
<laughs> แล้วทำไมกูจะสร้างตรงนี้มันจะเป็นไปไม่ได้วะพอทำไปปุ๊บมันก็เหมือนกันอะพอเชื่อเต็มร้อยมันก็เริ่มไม่เชื่อแต่ว่าพอเราก็ไปเริ่มหาหลักฐานมาเรื่อยๆเรื่อยๆสักพักเราเริ่มเชื่อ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 มากขึ้นทำมากทำไปด้วย
อืม อืมอืมอืม อืม
เชื่อมากขึ้นทำไปด้วยทำไปด้วยทำไปด้วยปุ๊บมันก็เกิดเป็นสังคมเป็นความไม่ได้มันก็เกิดเป็น S book เนี่ย
ใช่
ถึงวันนี้คือผมจะบอกว่านี่เป็นเรื่องของความเชื่อรวมถึงเรื่องการพูดด้วย
ถูก ถูกต้องที่เรามาพูดกันอยู่ตรงเนี้ย
เรา สองคนเนี่ยก็คือไม่ได้พูดได้แบบเนี้ย
เออ
ไม่ได้พูดต่อหน้ากล้องได้แบบนี้เหมือนทุกวันนี้
ใช่ใช่
มันก็เกิดจากความเชื่อเฮ้ยพออ่านเราเขียนได้แล้วใช่ป่ะตอนนี้กูพูดได้ละ
อ่า
<laughs> มันก็เริ่มเป็นไซเคิลตรงนี้ขึ้นไปขึ้นไปแล้วกลุ่มของเพื่อนเนี่ยอย่างพอเราตกเรื่องบวกเนี่ยก็ได้มาเจอกัน
อืม
ด่านแรกแล้วคราวนี้ก็ไปเจอคนที่แบบสำเร็จมากไปเนี่ยมันก็จะขึ้นมาสู่ตรงเนี้ย
อืม
มันก็จะเป็นวงจรของ ตัว
ถูกถูกต้องถูกต้องถูกต้องงั้นสรุปเลยจริงๆข้อแรกที่เขียนมาเนี่ยจริงๆเมื่อกี้เอเทสรุปมาให้หมดแล้ว story เมื่อกี้ข้อแรกคือเพิ่มความเชื่อ
ตรงนี้ อืม อืม ใช่
ผมสรุปเป็นหลักให้อีกทีหนึ่งข้อ2เมื่อกี้ที่เอเทนบอกแล้วคือเรื่องของเป้าหมาย
ใช่
คุณต้องตั้งเป้าหมาย เพราะถ้าคุณไม่ตั้งเป้าหมายเนี่ยพลังมันจะกระจัดกระจายมันจะไม่รู้มันจะดึงคุณขึ้นไปทางไหนอ่ะ
อืม ใช่คือหลักๆถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะเอาอะไรเงี้ยถ้าบอกคุณไม่รู้จะเอา1 ล้านคุณไม่รู้จะสร้างนี่คุณไม่รู้จะฝึกพูดเนี่ยคุณ
มันก็ไม่มีอะไรที่มันจะดึงที่มันจะผลักขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็คือตั้งเป้าหมายนะครับอย่างแล้วก็คือถ้าตั้งใหญ่เลยมันก็จะไม่ได้มันก็ต้องมี step ไปเอเทนก็ตั้งเฮ้ย1
<laughs> ใช่ ใช่ ก็ ใช่ ใช่
ล้านก่อน
อืม
แล้วก็ค่อยไปเลือกสังคมความเป็นไปได้แล้วก็ค่อยมาพูดแล้วก็จะ
อืม
step ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเป้าหมายและข้อที่3ที่บอกไปเมื่อกี้สำคัญมากเรื่องของกลุ่มคนที่เราคบด้วย
ใช่ ใช่
เรื่องของ mastermind จำได้ไหมครับที่บอกมันจะดูดคน
ใช่เมื่อคุณอยู่ในวงจรบวกหรือลบเนี่ยมันกำลังจะดึงในระหว่างทางเนี่ยคุณจะเจอเพื่อนเนี่ยถ้าตรงนี้คุณก็จะเจอเพื่อนล้มเหลวล้มเหลวล้มเหลวมากขึ้นมากขึ้น
มันก็จะดูด ถูกต้อง ใช่
แล้วชีวิตคุณก็จะจม
ใช่กลับกันถ้าอยู่ใน loop วน
ใช่ ถ้าอยู่ในลูปนี้
มันก็จะดึงคน
ใช่
ที่เป็นกลุ่มบวกๆเข้ามา
ใช่
ซึ่งเราพยายามดึงอยู่ใน S-Book ตอนนี้เราก็ได้รวบรวมคนที่
ใช่
บวกๆมากมายอยู่ใน
เออ
S-Book
คนที่คิดว่าแบบเฮ้ยมันเป็นไปได้อะเรื่องเป้าหมายมันเป็นไปได้ ซึ่งมันเป็นไปได้จริงนะมันเป็นไปได้จริงถ้าอยู่ในกลุ่มที่ถูกต้องแบบเนี้ย
ถูกต้อง เนาะ
นี่ไงนี่จริงเป็นเหตุผลที่เหตุผลเล็กๆหรือเหตุผลใหญ่ๆเลยที่แบบทำไมคนล้มเหลวมันถึงล้มเหลวมากขึ้นเพราะว่าความเชื่อ
ถูกต้องเพราะไอ้ key หลักๆไอ้พวกนี้แหละมันก็ทำให้หล่นลงมา
มันดันให้มันไม่ทำหรือไม่ทำ ใช่แล้วเป้าหมายชัดเจนสุดท้ายเนี่ยระหว่างทาง mastermind คุณเต็มไปหมดเลย mastermind บวกหรือลบแค่นั้นเอง
ถู กต้องใช่ไหม
นี่คือ key ของมัน
ใช่เพราะถ้าขึ้นทำขึ้นเลย เชื่อเพิ่มขึ้น เป้าหมายก็ใหญ่ขึ้น mastermind ก็มาขึ้นอีก มันก็จะเป็น
ถูกต้อง
cycle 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 แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ ใช่
ก็ทีนี้ จริงๆหลักมันยังมีอีกเยอะ อันนี้เราพูดแค่เป็น concept ใหญ่ๆนะครับ ทีนี้หลักเยอะๆจะยังไงดี
ใช่ อันนี้บอกก่อนดีกว่าว่าถ้าเกิดเนี่ยแค่เนี้ยคุณรู้แค่เนี้ยคุณเอาไปใช้มันก็เปลี่ยนชีวิตคุณแล้วนะ
ใช่
นี่คือข้อสำคัญเลยถ้าเอาไปใช้จริงๆเนี่ยคุณรู้แค่เนี้ย คุณขึ้นได้เลยอ่ะได้เต็มที่เลยแต่ว่าเดี๋ยวเรายังจะมีแบบว่าคือลงลึกไปในรายละเอียดอีกซึ่งเดี๋ยววันที่24เดือน24พฤษภาเนี่ยเราก็จะจัดThe
พอละ
Meeting 2ละนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ The Meeting 2นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ รู้หลักสูตรตรงนี้สามารถเอาไปใช้ได้เลยแต่ว่าถ้าใครจะลงลึกเดี๋ยวเราเจอกันแล้วเนาะ
ใช่
วันที่24พฤษภา
แต่ก็น่าจะมีลิงก์อยู่ข้างล่างในวิดีโอตรงนี้แหละ
นะครับ ใช่เดี๋ยวเราก็
ที่ไหนสักที่หนึ่งอะนะครับ ก็ถ้างั้นวันนี้ผมฝากไว้นะครับทำไมคนที่สำเร็จถึง สำเร็จอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วทำไมคนที่ไม่สำเร็จถึงไม่สำเร็จอยู่อย่างนั้น
ใช่
ก็เพราะตัว Tornado Cycle
ถูกใช่
แล้วก็3 key หลักตัวนี้ความเชื่อเป้าหมายแล้วก็ Mastermind
ครับอย่าลืมนะครับไม่ใช่เรื่องความเก่ง
ถูก
อย่างเดียวแล้วก็ไม่ใช่เรื่องดวง <laughs> คุณจำไว้เลยนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมเอา3ข้อนี้ไปลองใช้ดูนะครับแล้วยังไงพบกันวันที่
ครับ 24 พฤษภาฝากไว้แค่นี้ขอบคุณครับ
24 โอเค ครับสวัสดีครับ